วันนี้เราจะมาเล่นแมปที่เราต้องยืนตามสีกำแพง คนเล่นก็ยังเยอะอยู่เลยนะ ทั้งที่แบบนานแล้วนะแบบเนี้ย เข้าไป อะไรอะ Click to open คลิกแล้วสีที่ถังน้ำเราจะกลายเป็นแบบนี้ มาเรามาดูกันก่อน เยี่ยม ไม่รอด ไม่รอดแน่ๆ ก็คือถ้าสีเหมือนกันกำแพงเหมือนกันรอด ถ้าสีเหมือนกันกำแพงไม่เหมือนกันไม่รอด ถ้าตัวเราไม่มีสีก็คือไม่รอด มาหยิบ ตอนนี้สีแดง นี่คือ safe zone ครับไหนปีศาจ นู่นเหรอ คืออะไรเนี่ย ปีศาจ ตัวในรูปเลย ตัวในรูปเลยครับ ได้ผลไหม ผมยืนที่กำแพงสีแดง นี่ ไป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  สีส้มเหรอ สีส้มเราไม่มี แอบก่อน แอบก่อน ไอ้ตรงนี้แอบได้ แปรง แปรงอันแรก เอ้ย อย่าเข้ามา ถ้าเป็นทางอย่างนี้คือเขาเข้ามาไม่ได้ เพื่อน เขาไปแล้วแหละ เออ นั่นไงกำแพงสีแดง ผมเห็นละ เดี๋ยวไปเทสี อ่ะฮะ โอ้ย เห็นอีกแล้วเหรอ โอเค ไปไล่เพื่อนนู่น เราจะเปิด เราจะเปิด เปิดเข้าไป ดีมาก โอเค หยิบไขควง หยิบไขควง ทางไหนล่ะครับ อ่ะฮะ เราขึ้นได้ เราขึ้นได้ เราขึ้นได้อยู่ เอ้ย อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง นี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ ลงไปก่อน มันมารอดักตรงนี้ครับ ไปที่อื่นเลยนะ พ้นระยะสายตาแล้ว ไป เพื่อน ไป เพื่อน แปรง แปรง ห้าอันนะครับ ตอนนี้แปรงห้าอันมันมืดมาก ผมต้องปรับแสงให้แบบ safe zone อีก ผมต้องปรับแสงให้มันสุดอะปรับแสงที่มอนิเตอร์ผมนะ iPad ผมนะ ตรงนี้แหละทางเข้าอะ โอ้ย safe zone อีก โอ้ย safe zone safe zone อีกแล้ว สีเหลือง ผมยังหาไขควงไม่เจอเลยครับ มันมา เราก็เดินเร็วอยู่นะ โอ้ ผมเจอแล้วตรงนี้ไขควง ต้องผ่านห้องสีแดงก่อนครับ เดี๋ยวก่อน กินรอก่อน มันอยู่แค่ตรงนี้ โอเค ไปหยิบแปรงก่อนนะครับ เย้ สีส้ม สีส้มกับแปรงครับ อันนี้สีฟ้า โอเค สีส้มครับ สีส้ม สีส้ม ตอนนี้เราสีส้ม ตรงไหนใช้เปิดสีส้มนะ ผมลืม โอ้ safe zone ผมว่าน่าจะทางนี้แหละ วิ่งวุ่นไปก่อน นี่ไง นี่ไง สีส้ม สีส้ม เข้าไป เข้าไป เร็ว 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 สีเหลืองครับ สีเหลือง ตอนนี้สีเหลืองครับ พอเราหาแล้วมันไม่มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ไงสีเหลือง โอ้ยกว่าจะเจอ โอเคครับ ต้องใช้ค้อนกับประตู ไปประตู โอ้โห นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ผมว่าผมวิ่งวุ่น วิ่งวุ่นจนแบบกว่าจะเจอสีเขียวอะ โอ้โห เจอแล้ว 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 อะไรเนี่ย สีมิ้นท์นะ สีฟ้ามิ้นท์ นี่ไง <laughs> โอ้โห เหนื่อยสุดๆ อีกสามอันครับ อีกสามอันเท่านั้น ทางนี้คือทางขึ้นนะครับ นี่ไง สีฟ้า นี่ไง เจอแล้วครับ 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 เลื่อย เลื่อย ไม้ครับ ไม้ทั้งหลายเนี่ย นี่ <laughs> กว่าจะได้ โอ้โห กว่าจะได้ What the ตูด เฮ้ย สีม่วง กว่าจะได้ เออ อ่ะ เทเข้าไป ม่วง ม่วง เฮ้ย เพื่อน ตกใจหมด แปรงครับ อีกอันเดียว สีชมพูแน่เลย นี่ไง นี่อะไรอะ ค้อน ทุบตอนแรกไง ใช่ โอเค รู้ละ ทางนี้ปะ นี่ไง ต่อไปสีชมพูครับ เร็ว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  เท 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 เยี่ยม กุญแจครับ ผมว่าไปเปิดตรงนู้น นี่ใช่ไหม โอ้ <laughs> ในที่สุด กว่าจะมาได้ แปลงอันสุดท้ายครับ หาทางออก นี่ เฮ้ย <laughs> กว่าจะจบ โอ้ จบสักที โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปชาร์จแบต iPad ก่อน ไม่ไหว